มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด mod Cobblemon ที่ผมใช้นะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมฝากทุกคนนะครับเอื้อมมือไปกดไลค์แล้วกด subscribe ก่อนนะทุกคน อย่างแรกคุณก็เข้ามาในเว็บนี้ก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวเล่น mod นะทุกคนชื่อ Monrinth นะทุกคนแล้วก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับ get นี่นะครับ get Monrinth app นะทุกคนแล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะครับทุกคน แล้วพอหลังจากที่คุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คุณก็เข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนมันจะเป็นลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะเป็นลิงก์ mod pack นะครับทุกคนก็สามารถกดโหลดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะทุกคนทางด้านขวามือโอเคดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับทุกคน ชึบโอเคก็ดาวน์โหลดแล้วนะฮะก็พอหลังจากที่ทุกคนโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะ อันนี้คือบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคนเล่น Minecraft แท้นะครับ ขอโทษที่ลืมพูดตอนแรกนะครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่ตรงรูปบวกตรงนี้นะครับ create new นี้นะทุกคน แล้วก็กด from file ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ ข้างๆ custom แล้วก็ import from file นะ มันจะขึ้นให้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมเป็น Cobbleverse X Noob นะครับทุกคนก็จริงๆแล้วมันเป็น mod ของคนอื่นนะครับ แต่ว่าผมก็เอามาโหลดแล้วเอามาเล่นแล้วก็เอามาดัดแปลงอีกทีหนึ่งนะครับ เอามาดัดแปลงให้มันเอ่อดีขึ้นในระดับนิดนึงแล้วกันนะ โอเคแล้วก็กดติ๊กไปหนึ่งทีนะแล้วก็กด Open เลยครับผม นี่ครับมันก็กำลังจะโหลดอยู่แล้วนะครับ นี่ ก็รอมาโหลดเสร็จแป๊บนึงนะครับ นี่เลยนะครับหน้านี้นะทุกคน เรามาโหลดเสร็จนะครับโอเคพอมาโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมเล่นแล้วนะทุกคนแต่ว่ากด update all ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้อัปเดตแบบล่าสุดนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลง mod เพิ่มนะครับ ก็กดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็สามารถพิมพ์ชื่อ mod ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น mod ตัดมงตัดไม้นะหรือว่าลง shader ก็ได้นะครับ ตรงนี้ โอเคถ้าทุกคนทำอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็กดเข้าได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเสียงเกมมันจะดังมากนะทุกคนผมก็ตั้งค่าอะไรกันปกตินะทุกคนใครถนัดแบบไหนก็ตั้งค่าแบบนั้นนะครับโอ้โหผมเบาเพลงก่อนนะเพลงโคตรดังโอเคผมจะปิดไปเลยนะทุกคนเพลงมันดังมากนะครับเราก็ตั้งค่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น resource พง resource pack นะครับทุกคนก็ใส่อะไรทุกคนใครอยากใส่ไหนก็กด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 ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยจะใส่นะทุกคนเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบนะ มันดูเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็มาปรับตรง video setting นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้ทุกคนก็แล้วแต่คอมถนัดเลยนะครับ ใครถนัดคอมแรงหน่อยก็ สิบสอง นะทุกคนก็ใครไม่ค่อยแรงก็ แปด นะครับ ตรงนี้มันจะช่วยให้โหลด map นะทุกคน แล้วก็ shader pack นะครับ ก็มีตามนี้ทุกคนก็กดไปนะครับ ผมก็แนะนำว่าใครที่แบบว่าคอมไม่ค่อยแรงแล้วก็ใช้เป็นแบบพวกนี้นะทุกคนข้างล่างนะครับ คอมแรงๆเนี่ยก็ใช้ข้างบนนะทุกคน ส่วนเรื่องตั้งค่าเนี่ยเอาจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าต้องตั้งค่ายังไงทุกคนก็น่าจะเคยเล่น Minecraft นะครับ แต่ใครที่ไม่รู้เนี่ยก็สามารถเม้นบอกได้นะครับทุกคน พอหลังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดสร้างโลกได้เลยนะ ผมก็จะสร้างโลกเป็นแบบว่า survival แล้วก็ normal แล้วก็ไม่ใส่ชื่อโลกนะทุกคน create new world ไปเลย แล้วก็รอมาโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับ ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็คือพร้อมเล่นเลยนะครับ คือเข้ามาเนี่ยคือพร้อมเล่นทุกคนให้ทุกคนนะครับ กดตัวเอ่อตัว C นะทุกคนก็จะได้เลือกโปเกมอนขึ้นมานะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์เลยนะ แบบแทบจะทุกภาคเลยอะโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเอ่อพิคาชูแล้วนะครับตัวนี้ โอเค let's go เราก็จะได้เป็นโปเกบอลมาสิบลูกนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะทุกคนเป็นสีฟ้านี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็มี Cobble Book นะครับ อันนี้ก็เอาไว้สอนเล่นได้ด้วยทุกคน แล้วก็มี Trainer Card ครับ อันนี้สำคัญครับ เอาไว้ตีหัวหน้ายิม ทุกคนก็ลองวิ่งสำรวจดูครับ อย่างอย่างผมเจอนะ อันนั้นมันคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนก็ลองไปหาสำรวจดูนะ โอเค เดี๋ยวจะลองสู้สักสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่จะได้พอเป็นพิธี โอเค แล้วก็กดไฟนะครับเพื่อสู้นะแล้วก็เลือกท่าได้เลยนะครับ Thunder Wave ไป นี่ โอ้โหโดนทีเดียวตาย โอเคครับทุกคนแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ก็ทุกคนก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันแหลกๆนะครับ แต่ว่ามีแรมสิบหกนะทุกคนก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เอ่ออันนี้นะทุกคน Java และ Memory นะทุกคน ก็มาปรับ custom ตรงนี้นะครับให้มันเป็น แปดพัน นะทุกคนก็คือจะเป็นใช้แรมแปดนะ คือใช้แค่ แปด มันก็เหลือเฟือแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะปรับเป็นใช้แรมสี่ให้นะครับแล้วก็ปรับเป็น แปดพัน นะทุกคนก็จะกลายเป็นใช้แรมแปดนะทุกคน โอเคครับหลังจากที่ทุกคนโหลดแล้วก็ขอให้ทุกคนเล่นให้สนุกนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนจุ๊บๆบ๊ายบายเล่นให้สนุกนะจ๊ะ